สวัสดีครับวันนี้ NUCLEABOX นะฮะ แนะนำเมนูอาหารเลยนะสำหรับคนที่กำลังต้องการลดน้ำหนักนะวันนี้เรามีสามมื้อเด็ดๆนะในแต่ละวันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยสำหรับซีรีส์นี้นะเดี๋ยวจะมีการอัพใหม่ๆตลอดเวลาแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะวันนี้เราจะกินอะไรกันดี มื้อแรกนะลาบไก่นะแซ่บสะใจแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะฮะใช้ไก่บดนะเป็นอกไก่ล้วนนะครับอ่ะอันดับแรกต้มน้ำให้เดือดก่อนนะแล้วก็ใส่ไก่ลงไปทำการ ลวนให้สุกนะครับ โอเคเนี่ยจะได้หน้าตาแบบนี้แล้วปิดไฟได้เลยนะฮะก็แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องที่เหลือลงไปเครื่องที่เหลือก็จะมีหอมซอยนะเป็นหอมแดงหรือหอมแขกก็ได้แต่หอมแดงเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากกว่านะครับแล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยนะหรือจะเป็นผักชีที่เราหาได้แล้วแต่เลย นะครับอันนี้ก็จะได้กลิ่นแบบลาบๆกลิ่นต้มยำต้มยำนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงนะฮะใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคือถามว่าบางคนถามว่าคลีนเนี่ยปรุงได้ไหมก็ จริงๆถ้าเกิดสายแข่งก็จะไม่ปรุงกันนะแต่เราปรุงได้นิดนึงนะโอเคหลังจากนั้นใส่น้ำตาลนิดนึงนะใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นนะแล้วก็บีบมะนาว เพื่อความแซ่บนะครับโอ้โห มือดำ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคเมนูนี้นะครับผมถ้าเป็นกับข้าวอย่างเดียวเนี่ยแค่ร้อยกว่าแคลอรี่นิดๆเท่านั้นเองนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ไปตักใส่กล่องทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็มาเมนูที่สองมื้อกลางวันนะเป็นเน้นๆของเรานะก็จะเป็นไก่ชิ้นนะเป็นไก่กระเทียมนะครับวันนี้นะก็ตั้งไฟให้ร้อนเอากระทะตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะ ผัดให้มีกลิ่นโชยๆขึ้นมาเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำเข้าไป นะที่ต้องใช้สเปรย์น้ำมันนะเพื่อที่ให้กลิ่นมันออกเยอะขึ้นนะเพราะว่าเราอรรถรสนะฮะโอเคนะก็ใส่น้ำใส่น้ำเปล่าลงไปนะน้ำสะอาดแล้วก็ พอเดือดปุ๊บก็ใส่ไก่ลงไปมันจะทำให้ไก่เนี่ย สุกเร็วขึ้นสุกง่ายขึ้นนะเทคนิคนี้นะครับ โอเคแล้วก็หั่นไก่ชิ้นเล็กนิดนึงแล้วก็บางหน่อยโอเคปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรมสักนิดหนึ่งนะครับจะได้กินง่ายกลืนง่ายหน่อย ปรุงเพื่อให้มันกินง่ายนะครับอย่าลืมนะฮะแล้วก็สุดท้าย นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้ไก่สุกแค่นี้เองง่ายๆนะจะโรยพริกไทยป่นก็ได้นะครับถ้าเกิดใครชอบโอเคเสร็จไปอีกนะสำหรับมื้อกลางวันเตรียมไว้และสุดท้ายมื้อเย็นขอเป็นเบาๆนะเป็นปลานะจะได้ย่อยง่ายๆนะฮะ จะได้ไม่ตกค้างอ่ะตั้งไฟเหมือนเดิมแล้วก็สเปรย์น้ำมัน เอาหอมใหญ่ซอยนะกับกระเทียมลงไปผัดนะครับ แล้วก็ใส่ปลาดอลลี่นะหั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะฮะจะทำให้สุกง่ายอันนี้กระทะอ่าเรามีความร้อนอยู่นะครับมันจะทำให้เห็นไหมปลาไม่ค่อยติดกระทะ นะครับปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ รอให้สุกสักหน่อยนะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โรยพริกไทย นะ เป็นพริกไทยบดเนี่ยจะมีกลิ่นหอมดีมากเลยล่ะ นะครับ อ่ะ แล้วก็ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับมื้อที่สามของเราวันนี้นะครับ ก็เบาๆนะฮะ ก็สุดท้ายพอได้ทุกอย่างเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปทำการแพ็คใส่กล่องไว้นะ เตรียมไว้นะ อาจจะเป็นกล่องที่ reuse ได้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้ใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ สามเมนูวันนี้นะ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย แคลอรี่เท่านั้นเองนะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครที่กำลังคุมน้ำหนักอยู่ รับรองเป็นสุภาพสตรีตัวเล็กๆนะ ก็ยังสามารถ ไดเอทได้เลยสำหรับแพ็คนี้ของเรานะ ตัวใหญ่นี่มีลุ้นนะฮะ สามวัน สองกิโลนะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามชมคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ